ไม่ได้ครับไม่ได้เปิดคลิปแล้วครับเปิดคลิปให้ดูหน่อยครับแบบเก๋ๆหน่อย
โอ้บอกตะคำเออ
ไป
เออ
เหี้ย
พี่เคยเรียนเปิดคลิปยัง
ไปแล้วไปแล้วไป
พี่เคยเรียนรอดอป่ะ
เลย
เนี่ยรอดอ อ๋อ รอ รอดอ
What the hell
อ๋อ
ไป
อ๋ออ๋อ
ขอร้องเลยคนละคัน
เอ้ยให้กูขับเลยอีกแล้ว ติดไฟแดงเหรอ
เหี้ยอะไร ไม่เหี้ย
ไม่ตายเดี๋ยวน้องเคลียร์หลังให้หลังมาหลังมาเต็มเลยพี่เต็มเลยเต็มเลย
อย่าไปยอมน้อง เฮ้ย
เอออย่าไปหยอง
พลาด
อุ้ยพี่หมาอ๋อนึกว่าหมาคนหรอก
เคลียร์ละ เคลียร์ละ เคลียร์ละ
เคลียร์หมดเคลียร์หมด
ไม่ จัดการ โอ้เยอะว่ะ
เออ นี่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  อุ้ยพี่เลือดเหลือ10เลือดเหลือ10
เอากิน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  กินไปนี่เออนะกินมันอ่ะกินให้หมดเลย
เฮียสาบตาย
แยกกันสำรวจ กินให้หมด
กินให้หมด
ไปไหนจะไปขวาไปซ้าย
น้องไปซ้ายน้องไปขวา เดี๋ยวเอาตัวข้างหน้าก่อน
สวยเจอลูกซอง
อุ้ยพี่น้องเจอเป็นคนแก่อะ
ซ้ายซ้ายจากการระวัง ที่นี่ของน่าจะเยอะ
อุ้ยพี่นี่บอสป่ะ
ไม่ใช่ ใจเย็นดิ บอสตัวสีขาวเลย
ไอ้พวกนี้แม่งเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะวะ อุ้ยพี่น้องเจออะไรอะ
หรอกเว้ย
น้องเจออะไรนี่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 คืออะไรธนูอ่ะน้องเจอธนู
เก็บมาเก็บได้ไหมอะ
ไม่ได้ไม่ได้กระเป๋าเฮ้ยเจอมีดด้วยมีดดีป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ว่าแล้วต้องมาต้องมาต้องมา มีดนี่30
น้องดู damage
ซอมบี้อัน60อ๋ออันนี้ดีกว่าขวาน
ไม่ดูที่
ตี
set damage อะ set damage
แต่ damage นี้ของซอมบี้อันคือ40อยู่พี่อุ้ย60อยู่นี่
ก็ดีอยู่
เฮีย60เลย น้องเปิดประตูไม่เป็นอ่ะ ว่ามันไม่ขึ้น
อันนี้คือกูกำลังหา lightsaber ของมัน
เอามาทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เอามาฟาดฟันนะ
เดี๋ยวเจอรถขับได้พี่
ขับได้ก็เหี้ยละ เว้ยตรงนี้มีที่ใหญ่
ที่ใหญ่
เจอฟันเฟืองว่าอะไรอ่ะอ๋ออันนั้น
มือ
หลับมือ
เดี๋ยวขับรถย้ายมาตรงนี้
เราเจอแต่หน้าไม้อ่ะเอ้ยธนูอ่ะเอ้ยมีกาเปล่า
แปลรถแปลรถแปลรถก่อน
นี่
ไม่ต้องไม่ใช่ไม่ใช่ตันตะไบตะไบเอ้ยเหล็กเหล็กเหล็กเกียร์ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
นั่นไงหน้ากาก
นั่นไง
จริงเหรอ
เออ
เออ
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ใส่
เก็บไว้ใส่ตอนคืน
อ๋อโอเคอ้าวแล้วใครไปกดอะไรเนี่ยอุ้ยพี่น้องได้ยินอีกเหรอ
สวยไปออกไปเลย ถ้าน้องมีกาวสองอันเราสามารถเอามา
ถ้าน้องมี
craft รวมกันได้เลยอะ
ได้เลย
เป็นหมวกป้องกันแล้วก็
เป็นหมวก แล้วก็
เป็นอินฟราเรดอย่างเดียว
น้องต้องขับรถคนเดียวอีกแล้วปะ
ใช่
แต่เราก็ผู้ขับรถไม่เป็น
ไม่ตรงนี้เรายังไม่สำรวจนี่
เออ
สำรวจก่อน
พี่ข้างหน้าเต็มเลยแต่ไปหวานด้วยโอ้ไม่ใช่ข้างหน้าตรงนี้อย่างเดียวพี่ตรงนู้นเต็มเลยหนึ่ง
เอ้ยเจอคีย์การ์ด
สามตัวสามตัวตรงนี้ข้างหน้านู้น
ดื่มน้ำก่อนได้การ์ดมา
แต่เราก็เดินสำรวจซะด้วยทีนี้
มาจากไหนวะ
พี่เนี่ยมันเจออะไรอ่ะคีย์การ์ด
เออเก็บมาเก็บได้ปะสวย
เฮ้ยเจอคีย์การ์ดสองอันอ่ะบัตรทองด้วย
เอาบัตรอาหาร food key เก็บมาเก็บมา
เก็บไม่ได้เหรอของเต็มเฮ้ยเจอกาว
ไม่ใช่ไม่ใช่อาหารอาหาร
อ๋อ
แยกกัน
แยกกันมา
เออในกระเป๋าน้องมีอะไรบ้าง
มีแต่ขยะกับยาแล้วก็กาว
ขอดูค่าข้าวกินข้าว
กินข้าวไป
ก็ไปเก็บคีย์การ์ดมา
กินข้าวหมายเลขแล้วถ้าจำไม่ผิดข้าวไม่มีเนี่ยกินน้ำหมดแล้ว
ไปใส่แล้วต้องการกาว
ต้องการกาว
เย็ดมะขามเหลือไหมครับแล้วอ่ะ
ตึงแล้วตึงแล้ว
อุ้ยพี่น้องเจอซูเปอร์มาร์เก็ตข้างหน้า
เข้าไปฟาร์มเลย
อุ้ยปตีกูไอเราก็ไม่มีนั่นซะด้วยสินี้ก็ลำบากว้าวุ่นเลย
แถวบ้านเจอก
เจอกาวบอก
มันจะ
เจออะไรเนี่ย
แท่งอะไม้
ไม้
อะไร
อะไร
กล้วย
ข้างหน้า
ข้างหน้า
เป็นยา
เป็นยา
น่าจะ
เลือดน้องลดแล้วพี่น้องจะตายแล้วเฮ้ยเจอหัวกะโหลกพี่หัวกะโหลก
เอาทำที่อะไรวะ
ไม่รู้อ่ะเนี่ยเจอเก็บเท่าที่
ต้องรีบหา bandage แล้ว
ไม่มีเลยมีแต่อาหารที่หายของแท้
แย่แล้วเฮ้ยกูมี
แย่แล้ว
bandage อยู่มาที่กูมาที่กูมาที่กู
ให้แหกขี้ตาไปนู่นนะ
กลับมาที่รถกลับมาที่รถ
กลับมา ที่รถกลับมาที่รถ
สองอันแล้วนี่
แม่เน็ตหายากจัด
ปกติปกติรีบมาเลยรีบมาเลย
เหลือ61 60
ได้ปืนใหม่แล้วได้โฟมา
ดีปะ
กะดี
เอาเว้ยเออเอออะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวสิ
SC เอาเนี่ยเหรอ
เชียร์มึงต้องการ bandage มึงไปตีซอมบี้ยังไงเนี่ยฮะไอเวน
เว
ก็กูไฟหน้ามันไงมันขี้หน้ามันไม่ออกอ่ะแล้วก็ตบมันทีนึงแล้วก็
มา
ไอ้เหี้ยมันสวนแบบโคตรแรง
ไหนพยายามอย่าตีกับซอมบี้ ไม่ต้องเก็บมาเลย
เก็บมาเลย
หิว เอาไป เอาไป รถมึงอ่ะ
อ๋อเออนะกูมีรถแล้วกูขับ
มาตรงนี้
ไอเราก็ขับรถไม่เป็นซะด้วย
เฮ้ยเข้าไปจอดข้างในเลย
พี่ข้างหน้าซอมบี้สองตัว
เดี๋ยวลอง มาซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะเดี๋ยวเจออาวุธ
เออเดี๋ยวต้องเข้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาซอมบี้ฝั่งนู้นมาสองฝั่งซ้ายมือ
น้องมาเจอกูได้ก็ดีนะ
โอ้ไม่มีเหี้ยอะไรเลยซูเปอร์มาร์เก็ต มาเดี๋ยวน้องโอ้โหเหี้ย
ยาปืนนี่มีดเอามีดดีกว่า
ที่หลัง เก็บหัวมันอย่างเดียว ได้อะไรมากๆปะ มันคือซับอะไรพี่ที่เป็นผ้าเนี่ย
เดี๋ยวกูฉีดยาก่อนติดเชื้อ
นี่มันคืออะไรอ่ะนี่
เอาไว้ครับของแต่เราเข้าไปสำรวจข้างในก่อน ก่อนจะมืด
เริ่มมืดแล้ว
พอมืดปั๊บเวลาเปิดไอ้นี้ น้องก่อนไปสลับไปใส่ของนู้นเลย
อืม
จะเปิดใช้งานกด N นะ
<gasps> เย้โคตรเท่
ได้ลูกโม่มาแล้วหนึ่ง คีย์ฟูด
นี่เจอพวกไม่ดีไหมวะพวกดีไหมวะดูดิ
ไม่ค่อยดีสำหรับพี่ เฮ้ยทำไมเจอของเยอะจัง
คือพวกซอมบี้30แต่อันนี้ดีกว่าน้องว่า ไม่ดี
ต้องการกาวมากเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่นี่คืออะไรอ่ะ M9 M9
น้องเอากระเป๋านี้เร็ว น้อง
อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
เอากระเป๋าที่
เอากระเป๋าที่กู
นั่นแหละมึงได้แล้ว
นั่นแหละได้แล้ว
คืออะไรอ่ะ
หมวก
หมวก
หมวกเป็นอันนั้นด้วยปะ
ที่ต้องคราฟอ่ะ
อันไหนดีกว่าหมวก
มานี่ก่อนนี่เออมึงทิ้งอันนี้ไปเลย
สีไหน
ทิ้งนะไปเลย
ไม่ดีแล้ว อุ้ยเหี้ยตกใจ
นี่เก็บกระเป๋า
นึกว่าซอมบี้
อะไรทิ้งกันกลับไปเลย
อ๋อเย้ได้เขาเยอะ
มึงเก็บของได้เยอะขึ้นแล้ว เก็บอาหาร
เก็บอาหาร
ได้เยอะเลย
ได้ครับโค้ช แล้วเราก็เก็บแหลกด้วย
ตรงนี้
เฮ้ยเจอปืนพี่
เก็บเก็บอาหาร
เก็บอาหาร
มีเท่าไหร่
เท่าไหร่
เจออะไรเก็บหมดเลยอาหาร ตอนนี้
อ๋อได้ได้ได้
ไม่มีใช้กล่อง
ไม่ของน้องดีกว่าวะ อ๋อของน้อง
เป็นทั้งกรอบเป็นทั้งอันนั้นเลยอินฟราเรดเลยไง
น้องไปกับพี่ได้ปะไม่ค่าขับรถคนเดียว
ก็เฮียแล้วไปคนละคัน
ไอเชียโคตร dark
ไปนึงนะขอมาก่อน
ไปไหนวะมานำเลย
เราจะไปพักกันที่นี่
พี่มาละ
ฮะ
ซอมบี้มาแล้วเร็ว
เราต้องไปเมืองถัดไปอ่ะตามมาขึ้นรถมาขึ้นรถเร็ว
โอ้ยโตเกียวนี่เหรอ
ไอวันโอ้ยเฮีย
เต็มเลยพี่เออ
เฮ้ยเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเฮ้ยไม่ลงจากรถเลยเหรอไป
พี่มันมาแล้วเร็ว
ขับก่อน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 ไม่ต้องสนใจมัน
ๆอ๋อเต็มเลยพี่อะไม่ขับบนถนนอ่ะแย่โอ้ย
ตอนนี้เราต้องขับวนก่อนเฮ้ยอย่า
เคลียร์
เข้าถนนเส้นหลักขับไปนำไม่ได้ขับไม่ได้ตรงนี้
นำเลยนำเลยเดี๋ยวตามไป
ต้องขับออกจากถนนได้ก่อนไม่เบ
มาก็เต็มเลยตอนเนี้ยก็อยากขับเบรกพี่
รถมันแรง
รถน้องอะแรง
กูเบรกกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยพี่น้องโดนซอมบี้น้องโดนซอมบี้ไล่เลยพี่มาโคตรเยอะอะ
ไอ้เหี้ยในทุ่งอย่างเต็มเลยขับตามกูตามไปนี่
ทัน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 
พยายามอย่าชนมัน
อุ้ยพี่น้องชนละอุ้ยชนแต่ขึ้นได้อุ้ยรถไฟไหม้รถไฟไหม้อยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
ตรงเนี้ยขับขึ้นมาไฮเวย์อ่ะ
นี่ไงอ๋อนั่นไง
เดี๋ยว
รถน้องไฟไหม้แล้วอ่ะ
ขอเช็คเส้นทางก่อน
รถน้องไฟไหม้แล้วอ่ะ
ลงงั้นงั้นก็เลยพี่เดี๋ยวเราจะไป
น้ำมันพี่จะหมดแล้วอ่ะ
งั้นเราไปเชื่อกูก็อยากรักป่ารักเขา
เฮ้ยทำไมมันไฟไหม้เหรอ
เออดิมันบึ้มใส่ได้เลย
แล้วน้องตายป่ะน้องอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ตายดิต้องไปกิน
เดี๋ยว
ขึ้นมาลงมา
ไอ้เหี้ยสิคลิปมันกลางคืนคือเท่
เกใส่คลิป
โอ้นี่ผมมีคำคมมาบอกนะครับโอ้ยอย่าหาตัวให้ชาวบ้านเพราะผมจะเป็นเกย์ตัวจริง
ไอ้เหี้ยเอฟเฟกต์อยากได้ไอ้สัสมึงดูดิ
อ๋อ